สวัสดีค่ะ ใบมิ้นท์สุวพิชญ์ค่ะ
ครับวันนี้จะมีเกมมาให้เล่นเป็นเกม
ค่ะ
20 คำถามครับถามเร็วตอบเร็วนะครับ
ได้ค่ะ
สีขาวหรือว่าสีดำครับ
สีขาวค่ะ
ชอบหมาหรือว่าแมวครับ
ชอบแมวค่ะ
ใส่บิกินี่หรือว่าวันพีซครับ
บิกินี่ค่ะ
ชอบไปทะเลหรือว่าภูเขาครับ
ไปทะเลค่ะ
กางเกงหรือว่ากระโปรงครับ
กระโปรงค่ะ
สั้นหรือว่ายาวครับ
สั้นสิคะ
สั้นนี่หมายผมสั้นใช่ไหมครับ
ก็ได้ทั้งคู่ค่ะ
ชาบูหรือว่าหมูกระทะครับ
<laughs> ชาบูค่ะ
หุ่นหมีหรือว่ามีกล้าม
หุ่นหมีค่ะ
สุขุมหรือว่าเฮฮาครับ
เฮฮาค่ะ
จีบก่อนหรือว่าโดนจีบครับ
โดนจีบค่ะ
คมเข้มหรือว่าขาวตี๋ครับ
ขาวตี๋ค่ะ
เด็กกว่าหรือว่าแก่กว่าครับ
ชอบแก่กว่าค่ะ
เร่าร้อนหรือว่าโรแมนติกครับ
โรแมนติกค่ะ
indoor หรือว่า outdoor ครับ
outdoor ค่ะ
หมายถึงว่านั่งเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนั่งเล่น <laughs> หอมค่ะ
จูบหรือว่าหอมครับ เที่ยวกลางวันหรือว่าเที่ยวกลางคืนครับ
กลางวันค่ะ
ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังครับ
ด้านหลังสิคะ
ถ่ายรูปหันหลังใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนั้นก็ได้ค่ะ
รุกหรือว่ารับครับ
<laughs> รับค่ะ
ใหญ่หรือว่าอึดครับ
อึดค่ะ
ข้อสุดท้ายนะครับชอบผู้ชายที่ทานดับเบิ้ลแม็กพลัสหรือว่าไม่ทานครับ
ชอบที่ทานค่ะ เพราะว่าทานแล้วสุขภาพดีค่ะ อึดถึกทนอะไรประมาณนี้ <laughs> ฝากติดตามใบมิ้นด้วยนะคะ ที่ Facebook นะคะใบมิ้นสุวพิชญ์ค่ะ IG นะคะใบมิ้นเปเปอร์มินค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ DBMP Channel ด้วยนะคะ